เรียนให้คณะกรรมการที่เคารพครับกับผมนาย pitak somjitt ปัจจุบันดำรงตำแหน่งครูยังไม่มีวิทยาฐานะ กลุ่มสาระการเรียนรู้สังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรม โรงเรียนบางลี่วิทยา สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาสุพรรณบุรีครับ ขออนุญาตแนะนำตัวนะครับ ผมเป็นคนภูมิลำเนาอำเภอศรีประจันจังหวัดสุพรรณบุรีครับ ประวัติด้านการศึกษา จบชั้นประถมศึกษาปีที่ หก จากโรงเรียนวัดบ้านกลางอำเภอศรีประจันจังหวัดสุพรรณบุรีครับ จบชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หก จากโรงเรียนกนสูตรศึกษาลัยจังหวัดสุพรรณบุรี จบระดับปริญญาตรีจากมหาวิทยาลัยราชภัฏนครปฐมสาขาวิชาสังคมศึกษา และจบระดับปริญญาโท สาขาวิชาการบริหารการศึกษาจากมหาวิทยาลัยราชภัฏกาญจนบุรีครับสำหรับประวัติการรับราชการนะครับ ผมเริ่มรับราชการเมื่อวันที่ หนึ่ง พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ในตำแหน่งครูผู้ช่วยโรงเรียนบางลี่วิทยา อำเภอสองพี่น้อง จังหวัดสุพรรณบุรีนะครับ เมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ได้รับการแต่งตั้งให้ดำรงตำแหน่งครูยังไม่มีวิทยาฐานะ โรงเรียนบางลี่วิทยานะครับ รวมระยะเวลาการรับราชการนะครับ ตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด จนกระทั่งถึงปัจจุบันนะครับ เป็นระยะเวลา หก ปีด้วยกันนะครับ ซึ่งในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้นะครับ ผมก็ดำเนินการขอมีขอเลื่อนวิทยาฐานะ จากครูยังไม่มีวิทยาฐานะ เป็นครูวิทยาฐานะครูชำนาญการนะครับ ซึ่งโรงเรียนบางลี่วิทยาในปัจจุบันนี้นะครับ ก็มีคณะครูทั้งสิ้นนะครับ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด คนด้วยกันนะครับ แล้วก็นักเรียนทั้งสิ้น หนึ่งพันแปดร้อยสิบ คนด้วยกันนะครับ สำหรับรายวิชาที่ผมได้รับผิดชอบนะครับ ในการจัดการเรียนการสอนจะมีด้วยกัน สอง วิชานะครับ ก็คือรายวิชาประวัติศาสตร์นะครับ ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ห้า แล้วก็รายวิชาหน้าที่พลเมืองนะครับ ชั้นมัธยมศึกษาปีที่สามนะครับสำหรับรายวิชาที่ผมเลือกนะครับ ในการอัดคลิปสำหรับขอเลื่อนวิทยาฐานะเป็นครูชำนาญการนะครับ ก็คือรายวิชาประวัติศาสตร์ ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ห้านะครับ สาเหตุที่ผมเลือกรายวิชาประวัติศาสตร์นะครับ ก็เพราะว่าผมเนี่ยมีแรงบันดาลใจมาจากสมัยที่ผมเป็นนักเรียนนะครับ ได้ไปทัศนศึกษากับโรงเรียนนะครับ ตั้งแต่ประถมมัธยม รวมจนกระทั่งถึงมหาวิทยาลัยนะครับ ที่ผมได้ไปทัศนศึกษาและได้ไปเห็น นะครับ ภาพบรรยากาศต่างๆนะครับทำให้ผมเนี่ยรู้สึกว่าคนในอดีตเนี่ยสามารถรังสรรค์งานสามารถรังสรรค์โบราณสถานสามารถรังสรรค์แนวคิดความคิดภูมิปัญญาต่างๆเนี่ยมาได้นะครับ เลยทำให้ผมเนี่ยรู้สึกทึ่งแล้วก็อยากที่จะศึกษา แต่ว่าการศึกษามันมีการเปลี่ยนแปลงไปนะครับ รวมถึงเด็กและเยาวชนเนี่ยก็มีการเปลี่ยนแปลงไปด้วยนะครับ ซึ่งปัญหาที่ผมพบนะครับในการมาเป็นครูนะครับ ก็คือเด็กๆเนี่ยจะไม่ชอบวิชาประวัติศาสตร์เลย เพราะวิชาประวัติศาสตร์เนี่ยเป็นวิชาที่มีเนื้อหาเยอะ เป็นวิชาที่มีเนื้อหาเยอะ เวลาที่สอนเนี่ยก็ทำให้เกิดความเบื่อหน่ายนะครับ ในรายวิชาเด็กๆก็จะไม่ชอบวิชาประวัติศาสตร์นะครับ อันเนี้ยที่ผมถามมานะครับ ซึ่งผมเองก็พยายามที่จะหาวิธีในการแก้ไขนะครับ ซึ่งมันทำให้ขออภัยนะครับ ขอย้อนไปนิดหนึ่งนะครับ จากสิ่งที่เด็กๆเขาไม่ชอบเนี่ย มันก็นำไปสู่ผลการเรียนนะครับ ในรายวิชาประวัติศาสตร์ที่มันไม่น่าพึงพอใจนะครับ พอผลการเรียนไม่น่าพึงพอใจนะครับ ผมก็เลยคิดว่าเออ จะทำอย่างไรที่จะลองเปลี่ยนแปลงวิชาประวัติศาสตร์นะครับ จากที่เรียนแบบท่องจำเรียนแบบโจทย์เรียนแบบ <coughs> เรียนแบบเดิมๆนะครับ ให้มันเปลี่ยนแปลงใหม่นะครับ ซึ่งผมก็ได้มองเห็นนะครับ สิ่งหนึ่งนะครับ ที่เราเรียกว่าเทคโนโลยีนะครับ ก็เลยลองหาเทคโนโลยีมานะครับ เพื่อใช้ในการจัดการเรียนการสอนนะครับ ซึ่งเทคโนโลยีที่นำมาใช้เนี่ยนักเรียนเขาก็ใช้ได้ง่าย เพราะว่าในปัจจุบันเนี่ยนักเรียนเขามีอุปกรณ์นะครับ ในการสื่อสารนะครับ ก็สามารถที่จะสร้างสรรค์ชิ้นงานหรือว่าสืบค้นข้อมูลนะครับ ในการเรียนวิชาประวัติศาสตร์ได้ง่ายนะครับ ซึ่งเนื้อหาที่ผมนำมานะครับ อัดคลิปในการขอเลื่อนวิทยาฐานะเนี่ยนะครับ จะเป็นเรื่องของการสร้างองค์ความรู้ใหม่ทางประวัติศาสตร์นะครับ ซึ่งผมมองว่าเรื่องราวของการสร้างองค์ความรู้ใหม่ทางประวัติศาสตร์เนี่ยเป็นสิ่งที่มันน่าตื่นเต้น แล้วก็เด็กๆเนี่ยเขาก็จะไม่เบื่อนะครับ เขาก็จะไม่เบื่อ เพราะว่าเขาเนี่ยไม่ต้องท่องจำไม่ต้องอ่านจากหนังสือเรียนหรือจากที่มีคนเขียนเอาไว้นะครับ แต่เขาเนี่ยจะเป็นคนไปหาความรู้ ไปหาคำตอบ ไปแสวงหาความรู้ด้วยตัวเองนะครับ ซึ่งก็จะทำให้เขาเนี่ยไม่เบื่อนะครับ และอีกหนึ่งอย่างเนี่ยผมก็ที่สอนเขาเป็นประจำเลยก็บอกว่าเขาเนี่ยอย่าเอาความคิดของตัวเอง หรือของคนในปัจจุบันเนี่ยไปตัดสินการกระทำของคนในอดีตนะครับ ซึ่ง ถ้าเขาเนี่ยเอาแต่อ่านหนังสือ ของ คนนั้นคนนี้คนนู้นนะครับ เขาก็จะไม่ได้ อ่าเรียกว่าไม่ได้แสดงออกถึงความคิด เห็นไม่ได้เพิ่มเติมความคิดเห็นของตัวเองเข้าไป ซึ่งเขาก็จะยึดตามความคิดเห็นเดิมๆของผู้เขียนเก่าๆนะครับ ทีนี้ก็เลยพยายามหาวิธีที่จะใช้ในการสอนนะครับ โดยเฉพาะเรื่องของการสร้างองค์ความรู้ใหม่ทางประวัติศาสตร์ ซึ่งจะซึ่งจะเป็นพื้นฐานนะครับ ให้นักเรียนเนี่ยเขาสามารถที่จะ ต่อยอดนะครับไป ในการเรียนวิชาประวัติศาสตร์นะครับ ซึ่งก็จะมีวิธีการผมก็เอาเรื่องของการใช้เทคโนโลยีเป็นฐานเนี่ยเข้ามาช่วย เพราะว่าเด็กสมัยปัจจุบันนะครับ เขาจะเก่งในเรื่องของเทคโนโลยี เอาจริงๆผมก็ยอมรับนะครับว่าเขาอาจจะเก่งกว่าผมด้วยซ้ำไปนะครับ รวมถึงในด้านของความคิดสร้างสรรค์ ผมก็เลยเอาทั้งเทคโนโลยีแล้วก็ความคิดสร้างสรรค์นะครับ มาผนวกรวมกันนะครับ ซึ่งเด็กๆเขาก็แสดงออกนะครับ ในเรื่องของความเป็นผู้ที่มีความสามารถในเรื่องเทคโนโลยี และก็ความคิดสร้างสรรค์เนี่ยเขาแสดงออกด้วยการถ่ายทอดออกมาผ่านชิ้นงาน ภาระงานที่มอบให้นั่นเองนะครับ ซึ่ง ผมก็รู้สึกดีใจนะครับ ที่เด็กๆเนี่ยเขาได้แสดงออกนะครับ ถึงการใช้เทคโนโลยีนะครับ ถึงการแสดงออกถึงความคิดสร้างสรรค์นะครับ ซึ่งผลงานนะครับก็จะมีมากมายเลยนะครับ ที่เขาทำเนี่ย เพราะผมเปิดโอกาสให้เขาทำได้ อ่าด้วยตัวเองเลยนะครับ ไม่มีการไปควบคุมเลย แต่มีการควบคุมหนึ่งสิ่งก็คือควบคุม ความรู้ที่เขาจะได้ก็คือ เค พี เอ ที่จะเกิดกับนักเรียนนั่นเองนะครับ ในแผนการจัดการเรียนรู้นะครับ ซึ่งแผนการจัดการเรียนรู้ของผมนะครับ ก็จะมี เค พี เอ ครบถ้วนเลยนะครับ เค ก็คือนักเรียนเนี่ยสามารถอธิบายขั้นตอนนะครับ วิธีการทางประวัติศาสตร์ได้นะครับ P ก็คือนักเรียนเนี่ยมีทักษะในเรื่องของการใช้เทคโนโลยีนะครับ ในการสร้างสรรค์ชิ้นงานนะครับ และ A นะครับ นักเรียนเนี่ยเขาก็จะมีความตระหนักนะครับ และมีความรักนะครับ ในการในความเป็นชาตินะครับ ไทยของเรา อันนี้คือจุดประสงค์ที่ผมมุ่งเน้นที่จะสอนที่จะแก้ปัญหานะครับ ที่พบเจอมานะครับ ซึ่งเดี๋ยวจะมีผลงานนะครับ อยู่ใน ท้ายคลิปนะครับ ให้ดูนะครับ เป็นผลงานที่เด็กๆเขาสร้างสรรค์มานั่นเองนะครับ นอกจากเรื่องของนะตรงเทคโนโลยีเรื่องของความคิดสร้างสรรค์แล้ว ผมก็ยังมีเรื่องของงานกลุ่มนะครับ ซึ่งนักเรียนทุกคนเนี่ยจะต้องอยู่ร่วมกันในสังคมนะครับ ในกิจกรรมการเรียนการสอนนะครับ ผมก็มีกิจกรรมกลุ่มให้เขาทำด้วยนะครับ เพื่อที่เขาจะได้แลกเปลี่ยนแล้วก็เรียนรู้ซึ่งกันและกันนะครับ ทั้งหมดนี้นะครับก็คือเรื่องราวของผมนะครับ ในการสอนวิชาประวัติศาสตร์ที่มันน่าเบื่อนะครับ ก็พยายามที่จะปรับให้มันดีขึ้น ทั้งหมดนี้เป็นแรงบันดาลใจ เป็นสภาพปัญหานะครับ นำมา ให้ผมเนี่ย หาวิธีการจัดการเรียนการสอนให้เหมาะสมกับเด็กนะครับ ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ห้าแล้วก็เหมาะสมกับโลกในยุคปัจจุบัน โดยการใช้เทคโนโลยี ใช้ความคิดสร้างสรรค์เนี่ยเป็นฐานให้กับนักเรียนนะครับ ซึ่งผลลัพธ์ออกมาก็เป็นที่น่าพึงพอใจนะครับ นักเรียนก็มีเกรดเฉลี่ยในรายวิชาประวัติศาสตร์ที่ดีขึ้น และนักเรียนก็มีความสุข นะครับ มีความสุขที่ได้เรียนได้แสดงออกทางความคิดของตัวเองมากขึ้นนะครับ สำหรับวันนี้ผมก็ขออนุญาตจบการนำเสนอไว้แต่เพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ